อยู่ อีก แล้วไปพูดอะไรพี่เขาหรอ เรียกอะไรอยู่เขาเลย
แม่ใช่นี่ไหม
แม่
แบบ
เนี่ยขึ้นแล้ว
พี่รักจะเข้าห้องในคิงออฟฟิศไหมอ่ะ
แล้ว
หนูรู้
สวัสดีชาว King Kong Big Car ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หรือว่าเห็นไลฟ์สดในตอนนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาไลฟ์กันที่คิงคองบิ๊กคากันอีกแล้วค่ะ
วันนี้มีรถอะไรบ้างคะ
เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มดีกว่านะครับก็วันนี้สวัสดีนะครับผมแอดมินบิวนะครับวันนี้ก็ มารีวิวรถนะครับเข้าใหม่นะครับมีทั้งหมด3คันนะครับจะเป็น Yaris นะครับเป็น generation ที่2นะครับแล้วก็Toyota Vigo Champ นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือผ่อนถูกนะครับเป็น Toyota Yaris นะครับโฉมแรกนะครับ 1.5e นะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
เราตามไปชมกันนะคะ
เริ่มต้นด้วยคันแรกนะครับคันแรกเป็น Toyota Yaris นะครับตัวนี้เป็นตัว 1.2 G นะครับก็คือรุ่น ท็อปเลยนะครับนะ ก็ ความสวยของเขานะครับทุกอย่างนะครับสีนะครับสีเดิมนะครับจากโรงงานนะครับรถคันนี้ไม่ได้มีการเก็บสีใดๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ นะด้านล่างนะครับมีสเกิร์ตนะครับใส่มาเรียบร้อยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับยังไม่มีการทำอะไรใดๆนะครับนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือตัว ประตูนะครับด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับอันนี้คือล้อเดิมของเขานะครับล้ออลลอยนะครับจากโรงงานนะครับ ดูรอบๆคันกันก่อนเนาะด้านล่างนะครับก็จะมีสเกิร์ตข้างนะครับมีติดด้วยสีแดงนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับ ถัดมาบริเวณด้านท้ายนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับทรงสปอร์ตนะครับมีติด กล้องหลังมาด้วยนะครับนะแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างครับก็เป็นรูปทรงสปอร์ตเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันสักหน่อยนะครับรถคันนี้ครับ ครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ ถัดมาครับผมบริเวณด้านในนะครับบานประตูนะครับก็จะเป็นลักษณะหนังนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ด้ามจับนะครับเป็นสีโครเมียมครับ แผงควบคุมประตูนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับปุ่ม สตาร์ทนะครับเป็นลักษณะ push start นะครับและนี่คือตัวกุญแจรถของเขานะครับ ขออนุญาตเบาเสียงที่โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคถัดมาครับพวงมาลัยครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังนะครับ จับกระชับมือนะครับทรงแบบนี้เลย แล้วก็ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับว่ารถคันนี้วิ่งที่เท่าไหร่นะครับผม รถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 74,000 กิโลนะครับนะเป็นรถปี17ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นปี 2017 นะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้
เป็นรถ ปี 2017 นะครับแล้วก็บริเวณกระจกสองท้ายนะครับอันนี้ทาง ผู้ใช้งานเก่านะครับใส่เป็น กระจกมอง
กล้องข้างหลัง
ด้านหลังนะครับได้นะครับ
ที่ติดเสริมมา
แล้วก็เสริมมองกล้องด้านหน้านะครับนะก็สะดวกสบายนะครับในการใช้งาน
ได้ทั้งหน้าทั้งถอยหลังนะคะ
แล้วก็บริเวณคอนโซลกลางนะครับอันนี้ก็คือตัว วิทยุของเขานะครับ เครื่องเล่นนะครับแล้วก็ ชุดเครื่องปรับอากาศครับพัดลมแอร์ครับก็จะตั้งอุณหภูมิได้นะครับนะ มีเป็นออโต้ด้วยนะครับก็สะดวกสบายนะครับในการใช้งาน
เป็นออโต้
แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาขอโทษครับพูดผิดเป็นเกียร์ออโต้นะครับนะ โอเคเบาะนะครับก็ สวยๆนะครับสภาพใหม่นะครับ แจ่มเลยนะครับนะเป็นผ้านะครับขีดด้วยสีส้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันสักหน่อยครับ
มานะ
ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสวยๆนะครับ นุ่มๆนะครับสภาพดีนะครับแต่อันนี้ นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับสวยๆนุ่มๆนะครับ โอเคเรามาดูฝาท้ายกันนะครับ นะครับอันนี้คือฝาท้ายของรถคันนี้นะครับก็ สวยๆนะครับนะ ไม่มีการชนดัดแปลงแก้ไขใดๆนะครับสภาพดีเลยนะครับเดิมจากโรงงานครับผม รถอาจจะมอมแมมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจัดการทำความสะอาดนะครับให้อีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเคสำหรับคันนี้นะครับรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับ เป็นตัว Yaris นะครับ
1.2
1.2G นะครับรถปี
2000
2017 นะครับเราขายที่ราคา 369,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รุ่นท็อปๆแบบนี้นะครับฟังก์ชันแน่นๆแบบนี้นะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้นะครับ คือ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับนะเต็ม
ครบ
steam นะครับกับรถราคาประมาณนี้ถ้าผ่อนจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ 7,000 นะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้
ผ่อนประมาณ 7,000 บาทนะครับคุณได้ฟังก์ชันแน่นแบบนี้เลยนะครับนะ ก็คุ้มๆก็ไปเลยนะครับใครที่ชอบก็เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันได้นะครับเราอยู่ที่ถนนเอกชัยนะครับติดห้างแมคโครสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับ เดี๋ยวผม กระบะทิ้งท้ายแล้วกันเนาะดูรถเก๋งกันก่อนนะครับ ถัดมาครับรถเก๋งคันนี้นะครับอันนี้คือยาริสนะครับโฉมแรกนะครับที่ออกมานะครับนะหน้าตาแบบนี้เลย เป็นรถสีขาวเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ กับดีไซน์ของเขานะครับไฟหน้าดวงโตนะครับโค้งๆมนๆน่ารักนะครับช่วงหน้าจะสั้นนะครับ กับเครื่องข้อดีของเขานะครับคือเขาเป็นรถอีโคคาร์นะครับแต่ว่าเขาเครื่อง 1,500 นะครับอันนี้คือจุดเด่นของเขานะครับ ก็โอเคสภาพภายนอกนะครับก็จะมีสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะครับนะเป็นตัวกลางนะครับของ รุ่นเขานะครับแล้วก็สเกิร์ตล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ รถคันนี้นะครับบริเวณโอ้ ขออภัยครับลมแรง รถคันนี้นะครับประตูนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่คือการดีไซน์ของเขานะครับก็ยิงพื้นห้องโดยสารนะครับก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับแล้วบริเวณเพดานนะครับก็จะออกสีออกเทาๆนะครับนะ แล้วก็ ด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของผ้านะครับผมแล้วก็ ปรับกระจกปรับประตูกระจกประตูนะครับกระจกข้างนะครับก็คือ ด้วยระบบไฟฟ้านะครับนี่นะครับนี่นะครับ นี่ถัดมาครับพวงมาลัยนะครับ ก็จะเสริมความปลอดภัยนะครับ ด้วยถุงลมนิรภัยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนนะ
เราจะมาดูหน้าเรือนไมล์กันเนาะ
หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงกลางของคอนโซลนะครับผมนะ ก็สวยๆนะครับ รูปทรงนะครับคลาสสิกนะครับนะ อันนี้ก็คือ ชุดเครื่องเล่นนะครับ และปุ่มเครื่องปรับอากาศนะครับนะก็จะอยู่บริเวณตรงกลางนี้อย่างนี้นะครับ เป็นสไตล์ของเขานะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็เกียร์ออโต้เช่นกันนะครับ ถัดมาเบาะผ้านะครับเรามาดูเบาะกันหน่อยนะครับ
จ๊ะเอ๋ใครเอ่ย เป็นไงบ้างคะ นอนสบายไหมคะ
ไม่ได้นอนเหนื่อย
<laughs>
ครับเบาะผ้าเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีเทานะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีขาดไม่มีเย็บใดๆนะครับ อันนี้คือรถปี 2011 นะครับ ก็ยังสวยๆสมบูรณ์อยู่นะครับ เหมาะกับการใช้งานมากเลยนะครับ
มองเห็นหนูปะ
เดี๋ยวเราดูฝาท้ายกันนิดนึงนะครับรถคันนี้
สำหรับ Toyota Yaris คันนี้เป็นปี 2011 นะคะ เป็นตัว E ของเราขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ
นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณช่วงท้ายของรถคันนี้นะครับ ก็ คือที่วางของนะครับ ก็คือสะดวกนะครับ คืออยู่ระดับที่แบบว่าวางแล้ว คือคุณไม่ต้องยกเทินขึ้นหรือว่าปล่อยลงต่ำลงครับ คือระดับเสมอ
อยู่ระดับกลางๆ เสมอ เสมอ เสมอ
นะครับ กับตัววางได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณสัมภาระเยอะก็พับเบาะได้นะครับนะ ก็สะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับ รถคันนี้ 1.5E นะครับ รถปี 2011 นะครับ ขายราคากันอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณถ้า7ปีนะครับ คนมีเครดิตประมาณ 4,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะฮะหรือว่า ไม่มีเครดิตนะครับ ก็ผ่อน 6 ปีนะครับ ก็โดนดอกเบี้ยน้อยหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ต้นๆนะครับ สะดวกสบายนะครับนะ ออกง่ายๆครับรถ 1.5 ก็ไปได้ทั่วไทยนะครับนะกับกำลังเครื่องประมาณนี้ ผ่อนประมาณนี้โอเคเลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris นะครับ สีขาวโฉมแรกของเขานะครับนะ ก็ผมว่ามันน่ารักดีนะ กลมๆมนๆนะครับ ครับต่อไปครับ
ก็
วันนี้ Toyota ล้วนๆเลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับนะเป็นรถกระบะของค่ายโตโยต้านะครับ ก็รถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานนะครับนะกับไฟหน้าดวงโตของเขานะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้าก็จะดีไซน์นะครับ เหมือนมีจมูกนะครับ เอาไว้หายใจ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ช่วยในเรื่องการระบายความร้อนนะครับสำหรับ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นั่นเองนะครับนะ ก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ นี่นะครับนะ ทีนี้ด้านข้างนะครับ ก็ล้อนะครับ ก็จะเป็นล้ออลลอยนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับนะ แบบนี้เลยนะ เป็นรุ่น VN Turbo นะครับ นะมี Turbo นะครับ ก็คร่าวๆรถคันนี้มี
คันนี้ของเราก็เป็น
หลังคาแครี่บอย
วีโก้4 ประตูนะคะมีแคลรี่บอย
มาด้วยนะครับนะ
เป็นตัวอะไรคะ
เป็น 4ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว G นะครับนะ อันนี้มอมแมมนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ถ้าลูกค้าออกรถกับเราล้างให้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ กับ4ประตูคันนี้ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กันนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับบริเวณภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงประตูของเขานะครับ ก็จะคุมโทนสีครีมนะครับนะเพดานก็สีครีมนะครับ แล้วก็บริเวณคอนโซลหน้านะครับ ก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับ นะ แผงควบคุมประตูก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับนะสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่เลยนะครับนะถุงลมนิรภัยครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นไฟ LED นะครับ สว่างจ้าแบบนี้เลยนะครับ กับรถวิ่งไปเพียง 84,000 กิโลเมตรครับ รถคันนี้ปีอะไรเอ่ย
สำหรับรถคันนี้เป็นปี 2014 นะคะ
รถปี 2014 นะครับ 4 ประตูนะครับนะ นี่คือตัวเครื่องเล่นวิทยุ เครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับ เครื่องปรับอากาศนะครับนะ แล้วก็มากับเกียร์ธรรมดานะครับ 5 สปีดนะครับนะ แบบนี้เลยนะครับ เป็นหุ้มหนังนะฮะ แล้วก็โซนเพดานนะครับ ก็ สีครีมนะครับ
ก็
สะอาดสะอาดเลยนะครับนะ สวยๆนะครับ
ไม่มีริ้วรอยนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าใหม่แล้วก็สะอาดมากๆนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีม
นะครับ
ด้านหลังสี่ประตูดูกว้างมากนะคะ
เดี๋ยวเราดู ประตู
ประตูอะไรคะ
ถัดไปนะครับ
<laughs> ประตูถัดไป
ไม่รู้จะเรียกอะไรห้องโดยสารโซนกลางแล้วกันเนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารโซนกลางนะครับเบาะ คืออันนี้ผมไม่เคยดูรถคันนี้นะครับก่อนหน้านี้เลยนะผมก็รู้สึกว้าวเหมือนกันนะครับเมื่อเจอสภาพแบบนี้นะคือ ขาวใหม่สวยสดสะอาดนะครับดูแบบไม่ได้มีความสกปรกริ้วรอยในการใช้งานมาก่อนเลยนะครับนะ เบาะหน้านะครับเนี่ยมุมมองจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับก็ขาวใส สวยสดนะครับเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ได้นั่งเลยนะครับนะกับสภาพเบาะแบบนี้นะครับ อ่ะคันนี้เราดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ครับถัดมานะครับห้องเครื่องนะครับ ก็สภาพนะครับสวยสมบูรณ์นะครับนะ คานเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับนะครับนะ เราสามารถไล่ดูได้เลยนะครับนะ ทุกอย่างเดิมๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับฝา ก็คมๆนะครับสวยๆนะครับรูปทรงปกตินะครับจากโรงงานนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับใดๆนะครับ สภาพโอเคมากเลยนะครับกับรถคันนี้นะครับ ก็นี่ก็ผ่านไปกี่ปีแล้วแต่ว่าก็ยังคงสภาพ
รถตก6 ปีเองนะคะ
แต่ยังคงสภาพสวยสดใหม่แบบนี้ครับบอกเลยว่าหายากนะครับนะกับรถ4ประตูนะครับสภาพนี้นะครับนะ กับราคาที่เราขายนะครับเราขายอยู่ที่ราคา เท่าไหร่เอ่ย
ราคาก็จะอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะสำหรับรถ4ประตูวีโก้คันนี้นะคะ
419,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับ
ของเรารถคันนี้ผ่อนอยู่ที่ช่วงประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ
8,000 บาทนะครับคุณได้รถวีโก้นะครับโฉมนี้นะครับ4ประตูนะครับเป็นรุ่นตัว G ด้วยนะครับ ถูกไหม ถูกสิโอเคถูกนะครับก็เป็นรุ่นตัว G นะครับก็โอเคสวยๆเลยนะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับผ่อนไม่แพงนะครับก็รถครอบครัวนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ไปทำงานนะครับเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับพา ครอบครัวไปเที่ยวนะครับพาพ่อแม่ไปทำบุญนะครับตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ รถประเทศไทยนิยมใช้นะครับรถกระบะนะครับ4ประตูนะครับก็มีไว้ติดบ้านครับดีกว่านะครับนะ ถ้าออกคนเดียวไม่ไหวนะครับ ก็ช่วยกันผ่อนนะครับ ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะครับ เอาชื่อมาซื้อร่วมนะครับ หรือว่าภรรยาของคุณนะครับ หรือว่าลูกโตได้ประมาณนึงนะครับทำงานได้สักปีหนึ่งมาซื้อด้วยกันนะครับ เป็นสมบัติครอบครัวนะครับ
ซื้อด้วยกันใช้ด้วยกันนะคะ
ประหยัดนะครับนะ ก็เหมือนที่เขาบอกครับ เดินทางนะครับ ไปด้วยกันประหยัดน้ำมันนะครับ อันนี้ก็บ้านเดียวกันซื้อคันเดียวกันนะครับ ประหยัดตังค์นะ ช่วยกันใช้ช่วยกันจ่ายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็รถ3คันนะครับอ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันแรกครับ คันนี้คือ
โตโยต้า Yaris นะคะ
Toyota Yaris นะครับ รุ่น 1.2 G
โอเค คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ
นะครับ
ผ่อน
369,000บาทนะครับ
สบายๆ
ฟังก์ชันเต็มนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ สเกิร์ตสปอร์ตรอบคันนะครับนะ กับราคา
169,000 บาท
369,000นะครับ ผ่อนอยู่ที่
7,000 บาทนะคะ
7,000 กว่าบาทนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ถัดมาครับรถกระบะครับ Hilux Vigo นะครับ คันนี้
วีโก้4ประตู ราคาอยู่ที่
419,000 บาทนะครับผ่อน
19,000 บาทนะคะ
8,000 กว่าบาทนะครับนะ
โอเค ตัวหนึ่งนะคะ
ถัดไปนะครับก็ตัวเล็กน่ารักผ่อนสบายนะครับ กับ Yaris โฉมแรกนะครับ 1.5e นะครับนะ
ราคาผ่อนก็น่ารักน่ารักนะคะ เริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทนะคะผ่อนช่วงไม่เกินประมาณ 5,000 5,000 ต้นๆ
ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ กับราคา 269,000 บาทนะครับ ถูกใจคันไหนก็จองเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ หรือว่าอยากได้ภาพติดต่อทักแชท inbox หรือโทรหาก็ได้นะครับ หรือว่าจะแจ้งเซลล์นะครับ อยากดูจุดไหนเป็นพิเศษนะครับ เราเปิดกล้องนะครับไลฟ์ให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับ FaceTime นะครับ ถ้าสะดวกก็เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ ถึง 6 โมงครึ่งนะครับ ตอนเย็นนะ ลมแรงมากเลยวันนี้ผมเสียทรงเลยนะครับนะ
<laughs> โอเคค่ะ
อ่ะโอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่อง YouTube ตอนนี้เราใกล้จะ 1,000 แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยกันกดติดตามนะครับ ขออีกนิดนึงนะครับ คาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย จะได้ไลฟ์ผ่านช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องทางนะครับนะก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ Line Official ของเรานะครับ @KingKongBigCar นะครับ แอดกันไปดูเยอะๆครับ มีอะไรดีๆ รู้ก่อนใครเป็นประโยชน์กับคุณนะครับนะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้แล้วกันครับ ใครมีอะไรสงสัยสอบถามก็ inbox ทักข้อความหากันได้ครับ หรือว่าโทรหากันได้ ก็ฝากกันไว้สำหรับไลฟ์สดวันนี้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันอังคารเอ้ยไม่ใช่วันพฤหัสนะครับพฤหัสนะโอเค
วันพฤหัสหน้า <laughs>
พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ